M-Flow เป็นระบบการจัดเก็บค่าผ่านทางอัตโนมัติแบบไม่มีไม้กั้น ผ่านก่อนจ่ายทีหลังครับ มีผู้ใช้ทางสงสัยนะครับว่าอยากสมัคร M-Flow จะต้องสมัครอย่างไร และจ่ายค่าผ่านทางอย่างไร บอกเลยว่าสะดวกมากครับ ฟังทางนี้เลย สมัครลงทะเบียนใช้งาน M-Flow ง่ายๆ แค่แอดไลน์ @mflowthai หรือผ่านการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันบนมือถือ ผ่านเว็บไซต์ที่ www.mflowthai.com หรือลงทะเบียนด้วยตนเองที่จุดบริการก็ได้นะครับสำหรับสมาชิก M-Flow เต็มรูปแบบสามารถเลือกชำระเป็นรายครั้ง ตามช่องทางที่สะดวกได้เลยนะครับชำระตามรอบบิลก็ได้ครับ ทุกวันที่ 1 และวันที่ 16 ของเดือน ผ่านบัตรอัตโนมัติได้แก่บัตรเครดิต บัตรเดบิต หรือผ่านบัญชีธนาคารก็ได้นะครับ M-Flow จึงเป็นระบบจัดเก็บค่าผ่านทางที่สะดวก ช่วยระบายรถได้มากยิ่งขึ้น และใช้เวลาในการเดินทางที่ลดลงครับ สนับสนุนโดยกองทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองกรมทางหลวง